สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหากันนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทความของ Dolravee Slow Life Investor ค่ะ หัวข้อคือ ศิลปะการเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อเงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ยที่ดีขึ้น อันนี้อยู่ในซีรีส์คลินิกแก้หนี้ MasteringDebt ด้วย คือเป้าหมายหลัก ๆ ของเราวันนี้ก็คือมาสกัดเอาเทคนิคหรือว่าแก่นคิดสำคัญๆที่เอาไปใช้ได้จริงนะคะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะกำลังมองหาทางอยู่ว่า จะทำยังไงให้ภาระหนี้มันเบาลงได้บ้าง ผ่านการคุยการเจรจาต่อรองนี่แหละค่ะ
ครับ ใช่เลยครับ คือบทความนี้เขาเสนอแนวคิดเชิงรุกเลยนะ คือมองว่าการเจรจาเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ เวลาเราเจอปัญหาการเงิน แทนที่จะแบบ รอรับเงื่อนไขอย่างเดียว การที่เราเข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปคุยหาทางออกที่ดีขึ้น ผมว่ามันดีกว่าเยอะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกเลยที่บทความนี้เขาเน้นมาก ๆ คือเรื่องอะไรคะ เหมือนเป็นพื้นฐานก่อนเลย
สำคัญที่สุดเลยนะ ก่อนจะไปคุยกับใครเนี่ย คือการปรับมาประเมินสถานการณ์การเงินของตัวเอง ต้องประเมินแบบ ละเอียดแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆครับ
อืม ซื่อสัตย์กับตัวเอง
ครับ ต้องรู้ตัวเลขจริง ๆ เลย รายรับเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่หนี้สินทั้งหมดมีกี่ก้อน แต่ละก้อนเหลือเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเป็นยังไง คือมันเหมือนการเตรียมข้อมูลก่อนไปประชุมใหญ่อะครับ ต้องรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้กำหนดได้ว่า เออ เราจ่ายไหวจริง ๆ แค่ไหน แล้วเงื่อนไขแบบไหนที่เราพอจะ รับได้หรือยืดหยุ่นได้ การมีข้อมูลแม่น ๆ นี่แหละครับ เป็นเหมือนอาวุธชิ้นแรกเลยนะในการเจรจา
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่รู้ว่าอ๋อมีหนี้นะ แต่ต้องรู้กำลังจริง ๆ ของเราด้วย เหมือนเตรียมตัวก่อนออกรบจริง ๆ ค่ะ พอเรามีภาพชัดเจนแล้ว บทความแนะนำให้ทำอะไรต่อคะ ต้องไปดูข้อมูลฝั่งเจ้าหนี้หรือว่าตั้งเป้าของเราเองก่อน
ถูกต้องเลยครับ ขั้นต่อมาคือการหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ตั้งเป้าหมายการเจรจาให้ชัดเจน คือพอรู้สถานการณ์ตัวเองปุ๊บ ก็ต้องไปดูฝั่งเจ้าหนี้บ้าง เงื่อนไขเขาเป็นยังไง ลองเทียบกับดอกเบี้ยในตลาดตอนนี้ หรือว่าแนวปฏิบัติทั่วไปในการช่วยเหลือลูกหนี้มันมีอะไรบ้าง
อืม
แล้วที่สำคัญมากๆ คือต้องตั้งเป้าหมายของเราให้ชัดเลยครับ ว่าคุยครั้งนี้เราอยากได้อะไรมากที่สุด เช่นแบบขอลดดอกเบี้ยได้ไหม หรือว่าขอยืดเวลาผ่อนออกไปอีกหน่อย หรือถ้าสถานการณ์มันหนักจริง ๆ อาจจะต้องคุยถึงขั้นแบบขอลดเงินต้นบางส่วน อันนี้คือที่เรียกว่าการประนอมหนี้ครับ
ค่ะ
การมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็สมเหตุสมผลนี่แหละครับ จะทำให้การคุยมันมีทิศทาง ไม่งั้นมันจะเหมือนเข้าไปบ่นลอยๆอะครับ
จริงค่ะ การตั้งเป้าหมายนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ ทำให้เรามีธงในใจว่าจะไปทางไหน แล้วทีนี้พอถึงเวลาต้องลงสนามจริงแล้วค่ะ ต้องเริ่มคุยกับเจ้าหนี้ บทความเขามีเทคนิคหรือว่าข้อแนะนำเรื่องการสื่อสารยังไงบ้างคะ ตรงนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยมั้ย
ใช่ครับ หัวใจหลักเลยคือการเปิดฉากการสื่อสาร ต้องสื่อสารแบบตรงไปตรงมา แล้วก็แสดงความตั้งใจจริงของเรา
อืม
บทความเขาเน้นเลยนะว่า ต้องสื่อสารเรื่อยๆ สม่ำเสมอ ไม่ใช่แบบอยู่ๆก็หายไป ต้องทำให้เจ้าหนี้เห็นว่าเราไม่ได้คิดจะหนีนะ แต่เรากำลังพยายามหาทางแก้ไขอยู่จริงๆ
ค่ะ
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือเขาแนะนำว่านอกจากจะอธิบายว่าเราลำบากยังไงแล้วเนี่ย ควรแสดงหลักฐานประกอบด้วย ถ้าทำได้นะ
หลักฐาน เช่นอะไรคะ
เช่น เอกสารรายได้ที่มันลดลง หรือว่าภาระค่าใช้จ่ายใหม่ ๆ ที่มันเพิ่มขึ้นมา อะไรแบบนี้ครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องย้ำด้วยนะครับว่าเรามุ่งมั่นที่จะจ่ายคืนนะ ถ้าได้รับความช่วยเหลือ
อ๋อ คือต้องแสดงความพยายามด้วย
ใช่ครับ ลองเสนอทางเลือกที่พอจะทำได้ดู เช่น อาจจะขอขยายเวลาผ่อน ซึ่งตรงนี้ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ ระวังเรื่องอะไรคะ
คือผ่อนน้อยลงต่อเดือนก็จริง แต่ยอดรวมดอกเบี้ยทั้งหมดมันอาจจะสูงขึ้นได้นะครับ ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูดีๆ หรืออาจจะเสนอแผนชำระแบบขั้นบันไดอะไรแบบนี้ การแสดงความพยายามแล้วก็เสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมพวกนี้แหละครับ จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือได้เยอะเลย
ฟังดูแล้วการสื่อสารนี่ต้องใช้ทั้งเหตุผลแล้วก็ศิลปะเหมือนกันนะคะ คือต้องจริงใจ ชี้แจงปัญหา แต่ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วย แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่คิดว่าคนอาจจะมองข้ามไป แต่บทความก็ย้ำไว้เหมือนกัน คือเรื่องการทำข้อตกลงทุกอย่างให้เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้สำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ อันนี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาด เพราะว่าคำพูดเนี่ย บางทีมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้หรือลืมกันไปได้ง่ายเลยครับ
จริงค่ะ
การมีเอกสารที่ระบุชัดเจนไปเลยว่า ตกลงเงื่อนไขใหม่กันว่ายังไง เช่น ดอกเบี้ยใหม่เท่าไหร่ ผ่อนนานขึ้นแค่ไหน หรือยอดหนี้ที่ปรับปรุงแล้วเนี่ย มันจะช่วยป้องกันปัญหาความเข้าใจผิดกันที่หลังได้ดีมากๆครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหลักฐานยืนยันข้อตกลงระหว่างเรากับเจ้าหนี้ได้ด้วย อย่าไปคิดว่ามันยุ่งยากนะครับ มันคือการป้องกันปัญหาในระยะยาวเลย
ชัดเจนเลยค่ะ เหมือนเป็นกรอบป้องกันให้ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราพยายามคุยแล้วเจรจาแล้ว แต่รู้สึกว่าโหมันยากจังเลย หรือสถานการณ์มันซับซ้อนมากจริง ๆ บทความมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับ บทความแนะนำว่า ถ้าเรารู้สึกว่า คุยเองมันยากไป หรืออยากได้แนวทางที่เป็นระบบกว่านี้ ก็สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญได้ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ เช่น ใครคะ
ก็เช่น คลินิกแก้หนี้หรือหน่วยงานให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อต่างๆ ที่น่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายแห่ง คือผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เขาจะมีประสบการณ์ มีข้อมูลที่อาจจะช่วยให้การเจรจาของเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ต้องตรวจสอบดีๆก่อน ทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือ แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายของหน่วยงานนั้นๆ ก่อนตัดสินใจใช้บริการนะครับผม
เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ การจะเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ให้ได้ผลดีเนี่ย ต้องอาศัยหลายอย่างเลย ทั้งการเตรียมตัวที่ดีมากๆ รู้ข้อมูลตัวเอง รู้ข้อมูลคู่เจรจา การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา มีเหตุผล แสดงความตั้งใจจริง แล้วก็ที่สำคัญคือความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหา มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่แบบต้องใช้พลังเยอะหน่อย แต่ข้อมูลจากบทความเขาชี้ให้เห็นนะคะว่ามันเป็นไปได้ แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญจริง ๆ ในการจัดการหนี้สินเลย
ใช่ครับ แล้วก็ผมว่ามีอีกประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับ จากเนื้อหาทั้งหมดนี้ คือลองมองไปไกลกว่าแค่การแก้หนี้เฉพาะหน้าดูนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือการที่เราได้ฝึกทักษะพวกเนี้ยทั้งการประเมินสถานการณ์ การเตรียมข้อมูล การสื่อสาร การเจรจาต่อรอง ทักษะเหล่านี้มันจะช่วยยกระดับการบริหารจัดการการเงินของเราในภาพรวมได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่การดับไฟเฉพาะหน้าอย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้เรา ที่จะช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายทางการเงินอื่น ๆ ในอนาคตได้มั่นคงขึ้น หรืออาจจะเป็นการสร้างวินัยแล้วก็กรอบป้องกันทางการเงินที่แข็งแรง ตั้งแต่ต้นทางเลยก็ได้นะครับผม